ศาสนาต่างๆในโลกนี้ล้วนสอนให้พึ่งพระเจ้าแต่พุทธศาสนาสอนให้พึ่งตนเองพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่สอนให้มนุษย์ประกาศอิสรภาพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวฤทธิปาฏิหาริย์ทุกชนิดจุดเด่นจุดเน้นจุดยืนในข้อนี้เราชาวพุทธควรจับประเด็นให้หนักแน่นเป็นแก่นสารไม่นำเอาพุทธศาสนาไปผสมผสานกับศาสนาอื่นจนเสียหลักท่านพุทธทาสภิกขุเองก็เคยเตือนเอาไว้ดังต่อไปนี้มิใหญ่ใครจะพึ่งซึ่งพระเจ้าแต่พวกเราชาวพุทธศาสนาผู้เชื่อฟังโอวาทพระศาสดาฟังธรรมมาคือพึ่งซึ่งตัวเองประกอบธรรมนำมาซึ่งโภคผลตั้งแต่ต้นจนปลายได้เหมาะเหม็งทั้งทางโลกทางธรรมก็ยำเกรงถือและเบ่งสร้างตัวอยู่ทั่วกันกวีนิพนธ์ดลธรรมประจำวันนี้ก็คือ Atta hi อัตตโน นาโถแปลว่าตัวพึ่งตัวแน่ถ้าบิดผันเป็นอื่นไปวนเวียนพาเหียนครันพึ่งเขานั้นไม่หนึ่งเหมือนพึ่งตัว